รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเมนต์ที่ใช่ สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับนำคุณผู้ชมมาที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับโดยจุดที่บินมายืนอยู่ตรงนี้นะครับที่นี่เลยครับศูนย์ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีนะครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับแต่เดิมเนี่ยเป็นนากุ้งร้างครับหลังจากนั้นมีการพลิกฟื้นกลายมาเป็นป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับมีพื้นที่กว่าเจ็ดร้อยไร่ด้วยกันการเดินทางมาที่นี่เนี่ยนะครับจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างและมีอะไรให้บินได้อัปเดตติดตามชมได้ใน Update Thailand วันนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปลุยเพื่อศึกษาการเรียนรู้ที่นี่กันนะครับเราจะต้องมาศึกษาประวัติความเป็นมากันก่อนนะจะได้รู้ที่มาที่ไปกับพี่จูนสวัสดีครับพี่จูน
ครับ ครับสวัสดีครับคุณบินครับ
ที่นี่เดิมผมทราบมาว่าเป็นนากุ้งร้าง
ใช่ครับ จริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นพื้นที่สัมปทานนากุ้งครับในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สิบปี
อืม
เจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดสามสาม ไร่ครับ แล้วก็ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ย ในหลวงรัชกาลที่เก้า เนี่ย ท่านเสด็จที่วนอุทยานปราณบุรี ท่านก็ทรงเห็นการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ก็ทรงห่วงใยประชาชนพื้นที่ตรงนี้นะครับ ทรงดำริให้มีการฟื้นฟู ซึ่งตอนนั้นก็เลยมีมีการต่ออายุสัมปทานนากุ้ง
อ่าฮะ
แล้วก็เอาพื้นที่ตรงนี้เข้าไปสู่พื้นที่โครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งรัฐบาลทำเองไม่ไหวครับก็รับอาสาบริษัทห้างร้านเข้ามาร่วมกันนะครับ
อ่า ภาคเอกชนมาช่วยกันหน่อยครับ
ใช่ซึ่งตอนนั้นทางปตทเนี่ยก็ขออาสาเข้ามาร่วมปลูก หนึ่งล้านไร่นะครับในสี่สิบแปด
อืม
จังหวัด เราก็เข้ามาเริ่มปลูกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยก็มีการทำพิธีน้อมเกล้าถวาย
ครับ
กับพระองค์ท่าน ซึ่งพระองค์เสด็จเนี่ยมารับมอบกับกรมสมเด็จพระเทพที่พื้นที่แห่งนี้นะครับ
ฮะ
ซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ยพระองค์มีพระราชดำรัสนะครับที่มีความสำคัญนะครับว่าปลูกป่าแล้วเนี่ยต้องให้ชาวบ้านได้ประโยชน์ และขณะเดียวกันต้องช่วยกันอนุรักษ์ด้วย ท้ายสุดก็คือพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ขึ้นมา
ครับ
เพื่อให้พื้นที่อื่นๆได้เรียนรู้การใช้ประโยชน์พื้นที่ที่ผิดพลาดในอดีต แล้วก็เราได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระพันปีหลวงว่าสิรินาถราชินีเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ
โอ้เหมือนที่คุณจูนบอกว่าตอนนี้เนี่ยทาง ทีมงานเนี่ยนะครับต้องการที่ให้ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้
ใช่
คนที่เข้ามาจะได้เรียนรู้อะไรบ้างเราแบ่งลักษณะการเรียนรู้ไว้เป็นอย่างไรครับให้คนได้ชมกัน
ครับก็มาถึงที่นี่นะครับเราก็จะมีอาคารที่ให้ข้อมูล
นะฮะ
นะครับแล้วก็จุดไฮไลท์ที่ทุกคนมาแล้วต้องไปนะครับก็คือ ต้นไม้ทรงปลูกในหลวงรเก้ามีศาลาที่ประทับ
อืม นะฮะ
นะครับเรียกศาลาท่าตะบูนนะครับอันนี้ถ้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยสามารถพายเรือคายักได้ด้วยและนอกจากนั้นยังมีลานห่วงโซ่อาหารครับที่เราจะให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายทอดพลังงานในป่าชายเลนด้วย
ครับ อืม งั้นวันนี้มาทั้งทีครับต้องให้คุณจูนได้พาบินแล้วคุณผู้ชมเนี่ยไปดูจุดสำคัญซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่ได้ไหมฮะ
ครับได้ครับเรียนเชิญเลยครับ
อ่างั้นไปกันเลยครับไปไปดูกันครับ
ครับผม
สี่สิบห้า ปี ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต ที พี ไอ ไบโอแซน ดับกลิ่นปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง
ระหว่างเดินเข้ามาเนี่ยนะครับพี่จูนผมเห็นมีตาข่ายสีฟ้าๆอันนี้ไม่ได้เอาไว้ตากปลาใช่ไหม
ครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เอาไว้ทำอะไรฮะ
<laughs> อันนี้เป็นเป็นแปลงวิจัยสาธิตที่เรานำเสนอให้นักท่องเที่ยวได้เห็นการวิจัยในพื้นที่ของป่าชายเลนครับ
โอ้
เขาเรียกว่าเป็นการเก็บการร่วงหล่นพันไม้เนี่ยเวลาเขาเติบโตในดินใช่ไหมครับเขาก็ดูดแร่ธาตุเข้าไปเก็บตามส่วนต่างๆของพันไม้ทั้งกิ่งก้านใบนะครับทีนี้พอร่วงหล่นลงมาเราก็จะมาดูว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีการร่วงหล่นลงมามากน้อยแค่ไหนพอนำไปวิเคราะห์เป็นธาตุอาหารนะไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ย
ครับ อ่า ครับ อืม ฮะ
มันกลับคืนมาที่ดินต่อพื้นที่เนี่ยเท่าไหร่
อือหือ
นะครับ แล้วก็มันใช้เวลาย่อยสลายเท่าไหร่พวกนี้เราก็จะสามารถรู้ความสมบูรณ์ของป่าได้
อืม นี่เขาทำกันเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆนะครับมีการวิจัยถึงขนาดนี้ครับจะได้รู้ว่าพื้นที่แห่งนี้มีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนั่นเอง
ครับ ครับ ครับ
ในป่าชายเลนเนี่ยก็จะมีสัตว์นานาชนิดเลยเพราะว่าเป็นแหล่งอนุบาลเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงของของสัตว์เขาด้วยนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับผม
มีสัตว์อะไรที่เด่นๆบ้างครับ
ระบบนิเวศป่าชายเลนเนี่ยเป็นระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากนะครับถ้าเราไปบนภูเขาเนี่ยเราก็จะเจอแต่สัตว์บก
อืม ครับ
เราไปดำน้ำเราก็เจอแต่สัตว์น้ำแต่ป่าชายเลนเนี่ยทั้งบกและน้ำมาเจอกัน
สัตว์น้ำ อ๋อ
ความหลากหลายจะสูงมาก
ครับ
นะครับในพื้นที่เราเนี่ยเราก็มีการศึกษาวิจัยนะครับอย่างนกเนี่ยปัจจุบันเราพบหนึ่งร้อยสองชนิด
โอ้โห
แล้วก็กำลังพัฒนาเป็นเส้นทางดูนกสำหรับ
โอ้
นักท่องเที่ยวด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ปูชนิดต่างๆแล้วก็พบยี่สิบแปดชนิดนะเป็นปูกลุ่มปูแสมที่เราเอาไปใส่ส้มตำอะไรก
อืม อืม็
มีประมาณสักสิบสามชนิดได้
ภาพ แค่ปูแสมประเภทเดียวเดี๋ยวนะมีสิบสามชนิดด้วยกัน
อ่า ใช่ใช่ครับผมแต่ทั้งหมดเนี่ยรวมปูดำปูอะไรต่างๆก็ประมาณยี่สิบแปดชนิด
โอ้ครับ
นะฮะแล้วก็หอยชนิดต่างๆก็ประมาณยี่สิบหกชนิด
อืม
มดปลวกมดนี่ห้าสิบหกชนิดในนี้นะครับแล้วก็ปลวกเจ็ดชนิด
ครับ คุณผู้ชมครับมาที่นี่เราไม่ต้องมานั่งวิจัยเองนะเขามีข้อมูลครบเลย
ครบเลย
คือยอมใจนักวิจัยเหมือนกันนะครับที่สามารถจำแนกได้ละเอียดมากว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละประเภทเนี่ยมีอะไรบ้าง
<laughs> ครับ
แล้วเขาก็สามารถอยู่ร่วมกันแบบนี้ได้ชน
ใช่
มาอีกจุดหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่ารูปร่างหน้าตาแปลกดีนะจุดนี้เรียกว่า
ครับ จุดเรียนรู้ห่วงโซ่อาหารหรือลาน infinity ครับ
ลาน infinity
ครับ
infinity คือจุดที่ไม่มีที่สิ้นสุด
ที่สิ้นสุด
อ่า
ใช่ครับผมก็ตรงนี้เราเราใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เนี่ยมาเป็นตัวนำเสนอนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการถ่ายทอดพลังงานในป่าชายเลน
ครับ อือฮึ
เราจะเห็นต้นไม้นี่คือผู้ผลิต
อ่าฮะ
ดึงพลังงานจากแสงอาทิตย์ลงมานะครับเก็บสะสมอยู่ในตัวพอใบเขาร่วงหล่นก็จะเริ่มมีปูมากิน
ครับ อืม
แล้วก็ปลาก็มากินปู
อืม
นกมากินปลางูมากินนก
อืม
สุดท้ายงูตายก็ย่อยสลายแล้วก็กลับไปเป็นอาหารให้กับต้นไม้
ต้นไม้
คือถ้าผู้ผลิตผู้บริโภคผู้ย่อยสลายยังมีองค์ประกอบที่ครบอยู่ในป่าชายเลนเนี่ยการถ่ายทอดพลังงานมันจะไม่มีที่สิ้นสุด
หมุนไปเรื่อยๆ
ใช่จะหมุนไปเรื่อยๆ
จุดนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเลยใช่ไหมครับพี่จูนครับ
ใช่ครับ
จุดนี้คือ
ถือเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการที่นี่เลย
ครับ
นะครับด้านหลังของเราก็คือต้นไม้ทรงปลูกของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็กรมสมเด็จพระเทพครับ
โอ้ ครับ
ในครั้งที่ของพระองค์มารับมอบผืนป่าผืนนี้ร่วมกับป่าหนึ่งล้านไร่ของปตท.
อืม
ก็เสด็จมาที่นี่ณจุดตรงนี้แล้วก็
ตรงนี้เลย
ทรงปลูกพระองค์ละหนึ่งต้น
สองหนึ่งต้น
นะครับ
ดังนั้นนี่คือเป็นสองต้น
ใช่ครับ
แต่เป็นสองต้นที่โอ้โหครับ แตกกิ่งก้านสาขาขยายใหญ่มากเหมือนหลายต้นเลย
ครับ ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ฮะสองต้นนี้
ก็ต้นไม้สองต้นนี้ปลูกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับปัจจุบันก็อายุ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ปีละ
ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านในการที่
ใช่ครับ
ให้มีพื้นที่ป่าแบบนี้ อืม งั้นจุดนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ มาดูต้นไม้ทรงปลูกของพระองค์ท่านครับ
ครับ
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
นอกจากเราได้ศึกษาเรียนรู้เส้นทางธรรมชาติในป่าโกงกางแล้ว
ครับเป็นจุดเรียนรู้ธรรมชาติ
ฮะ
รอบๆตัวอาคารเราก็จะมีจุดเรียนรู้อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเรื่องของการสาธิตเรื่องของการจัดการของเสียแล้วก็ขยะ
ครับ อืม
ครับผมอย่างตัวนี้เราเรียกว่าบ้านแมลงก็เป็นการนำเอาเศษวัสดุที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย
ครับ
มาทำเป็นที่อยู่อาศัยให้กับแมลงจริงๆแล้วตัวนี้ในต่างประเทศเนี่ยจะเด่นมากเลยโดยเฉพาะประเทศเขตหนาว
ครับ
เพราะว่าตัวช่องของวัสดุต่างๆมันจะมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันก็จะทำให้แมลงเนี่ยเข้าไปอาศัยหลบความหนาวเย็นแต่เนื่องจากบ้านเราเป็นเมืองร้อนแต่เราเอา
อืม อ่า ครับ
concept มาให้เห็นว่าของที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยก็สามารถเอามาทำประโยชน์ให้กับระบบนิเวศเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของแมลงที่ช่วยผสมเกสรได้
เรื่องของขยะก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ทางเราก็ให้ความสนใจแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาในการแก้ปัญหาคือเอามาใช้ประโยชน์แบบนี้
ครับ ครับ ใช่ครับ
เรียกว่า Eco Brick เหรอครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเรียนรู้ Eco Brick ครับก็อย่างขยะที่เป็นพลาสติกที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานแล้วเราไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้เนี่ย เราก็มายัดใส่ขวด
ครับ
ครับก็ขวดหนึ่งก็ยัดได้ประมาณหนึ่งกิโล
เออ
นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยจัดการขยะไป แปดหมื่น กว่าชิ้น
เนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะแค่นี้มีมีอะไรบ้างครับแปดหมื่นกว่าชิ้น
นะครับใช่ ก็เช่นเศษผ้า
อ่าเศษผ้าที่อยู่ในขวด
นะครับกระสอบป่าน
กระสอบป่าน
ซองลูกอมซองขนม
ครับ
ครับ
ก็เอามาทำเป็นอันนี้คล้ายๆเป็นชั้นวาง
ใช่ครับเป็นชั้นหนังสือเป็นโต๊ะเก้าอี้
อันนี้เป็น เป็นโต๊ะ เก้าอี้เก้าอี้ข้างในข้างในนี้ก็ใช่ด้วยเหรอ
ข้างในเนี่ยครับใช่ก็ใช้ความคงทนของพลาสติกที่มันจะอยู่กับเราไปนานๆนี่แหละ <laughs> มาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่เราต้องการความคงทน
อืม เพราะกว่าจะย่อยสลายมันก็นาน
ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็ไอ้ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นเป็นเหมือนที่เป็นที่นอน
เป็นที่นั่ง อ่า
นะนี่ก็มีความแข็งแรงเหมือนกันต้องลองต้องลอง
ครับ
โอ้โห
<laughs> เป็นไงฮะ
นี่
นอนบนขยะ
สบาย นอน นอนบนขยะครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นการจัดการที่มีไอเดียมากแล้วตอนนี้เราได้เอาไอเดียแบบนี้ไปไปใช้ที่ไหนบ้างฮะ
ก็ตอนนี้เราก็มีการส่งเสริมให้ชุมชนได้ลองเอาไปทำก็มีไอ้ที่ก็เอาไปทำแปลงผัก
ครับ
เอาไปทำกำแพงผนังโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อสักครู่นี้ไปดูขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้นะครับก็จัดการอีกแบบหนึ่งแล้วแบบนี้ที่มาดูในกันคือ
ครับ อันนี้ก็เป็นจุดเรียนรู้การจัดการขยะอินทรีย์ครับ
อันนี้ย่อยสลายได้
อันนี้ย่อยสลายได้
หลักการเป็นยังไงครับ
เรามีการจัดเลี้ยงในพื้นที่เรามีนักท่องเที่ยวบางทีก็จะมีเศษอาหารแต่เราต้องการให้ไม่มีขยะออกไปด้านนอกศูนย์เลย
อืม ครับ
ก็นอกจากการจัดการแบบต่างๆแล้วตัวของขยะที่ย่อยสลายเนี่ยเราจะใช้ชุดชุดนี้นะครับเรียกว่าชุดย่อยสลายขยะอินทรีย์แบบใช้ออกซิเจน
ครับ อืม
นะครับหรือเรียกว่า biodegradation bin
ครับ
เรียกสั้นๆว่า บี บี ครับ
อืม
ชุด บี บี หลักการก็คือมันเป็นการหมักเศษอาหารโดย ใช้อากาศ
ครับ
ก็จะทำให้ไม่มีแก๊สมีเทนที่ไปทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็น ก็คือเราก็จะเปิดตรงนี้ขึ้นนะครับ
ครับ เปิดปุ๊บ
เทเศษอาหารที่เหลือลงไปในนี้ครับ
อ๋อในช่องนี้อ๋อเศษอาหารใส่ลงไป
อ่าแล้วก็หยิบใบไม้หนึ่งกรัมใส่ลงไป
ครับ อืม
เทน้ำหนึ่งขัน
ครับแล้วก็
ครับแล้วก็ปิดไว้
ปิด
ครับ
ก็จบ
ครับเขาก็จะมีการย่อยสลายโดยกระบวนการของจุลินทรีย์ธรรมชาติ
แค่นี้เอง อยู่ภายในนี้
แล้วก็ระบบท่อพวกนี้ก็จะส่งอากาศเข้าไปในเศษอาหารข้างใน
อืม อ๋อที่ย่อยโดยออกซิเจนก็คือจากท่อนี้มันใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับถึงย่อยสลายได้
ก็ถ้าเป็นเศษข้าวหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หมดละ
ครับสามารถกำจัดขยะอินทรีย์ได้นะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ ครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่นะครับพี่จูนเขาบอกว่าที่นี่มีก็อดซิลล่าจริงเหรอ
ใช่ครับเนี่ยครับกอซิลล่าแห่งป่าชายเลน
อันนี้ไม่ใช่พื้นที่ทำการแสดงใช่ไหมครับ
เอ๊ะไม่ใช่ครับ
โอ้เหมือนกับเราไปดูจระเข้ขึ้นมาแสดงเลยแต่นี่ก็คือ น้องตัวเงินตัวทอง
ใช่ครับ
นะหรือก็อดซิลล่า
หรือกอซิลล่าแห่งป่าชายเลน
ทำไมเขามาอยู่รวมตัวกันเยอะขนาดนี้ครับ
ครับก็ตรงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นจุดไฮไลท์นะครับที่เราให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สัมผัส กับสิ่งมีชีวิตที่มีความสำคัญระดับมากๆเลยของป่าชายเลนนะครับก็คือตัวเงินตัวทอง
อืม ครับ
นะครับ
ทำไมมันถึงสำคัญต่อระบบนิเวศ
คือสัตว์กลุ่มนี้ถ้าไม่มีเนี่ยซากศพจะเต็มป่าเลย
อ๋อ
นะครับเขาจะเป็นตัวที่คอยกำจัดซากสิ่งมีชีวิตแล้วก็ควบคุมสิ่งมีชีวิตอื่น
ครับ อืม
แล้วพอเขาถ่ายมูลออกมาเนี่ยก็เป็นการหมุนเวียนธาตุอาหารไปให้พืชไปให้ต้นไม้ก็เป็นการ
อืม อืม
recovery ตัวของพลังงานแล้วก็ตัวของธาตุอาหารไปยังพืชด้วย
ครับ เหมือนตัว infinity ที่ไม่มีจุดสิ้นสุดนะ
ใช่ใช่ตัวนี้ก็เลยมีหน้าที่สำคัญ
แต่เหมือนเขามานอนรอกันอย่างนี้เหมือนเหมือนเราเลี้ยงเขาไว้เลย
คล้ายๆครับแต่จริงๆเราไม่ได้ขังนะฮะ
ครับ ไม่ได้ขังใช่ไหม
ครับอันนี้เขาก็สามารถหากินได้ตามปกติของเขา
สามารถออกไปได้หมดเลยเพราะเป็นพื้นที่เปิด
ใช่แต่ทีนี้เขารู้ว่าพื้นที่ตรงนี้ มีอาหาร
อ่า
ซึ่งเขาไม่ต้องใช้พลังงานออกไปหา
อ่า
มันง่ายสำหรับเขาเขาก็มารวมกลุ่มกัน
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ทำให้เขาติดนิสัยไม่ต้องไปหาอาหารที่อื่นเดี๋ยวก็มีคนเอามาเลี้ยงแล้วระบบนิเวศหรือว่าวัฏจักรของเขาเนี่ยจะเสียไปหรือเปล่า
อ๋อไม่หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเงินตัวทองเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความยืดหยุ่นในการหากินสูง
ครับ
เราเรียกว่าเป็น generalist ก็คือเขาสามารถปรับตัวการกินเนี่ยได้อยู่ตลอดเวลา
อืม
ก็หมายความว่าถ้าตรงนี้เรามีอาหารเขาก็กินแต่ถ้าเราไม่ให้เขาก็หากินเองได้
เออ ก็คือนักท่องเที่ยวจะสามารถมาให้อาหารเขาได้
ใช่ครับผม
สิ่งที่เขาชอบก็คือ
ก็คือปลาครับก็อันนี้เราก็จะไปซื้อปลาสนับสนุนชุมชนด้วยหรือบางทีชาวบ้านมีการแล่ปลา มีก้างปลาที่ต้องไปทิ้งเป็นขยะ
ฮะ
เราก็เอาส่วนเหล่านี้มาทำเป็นกิจกรรมตรงนี้
ต้องบอกว่าได้มาเปิดหูเปิดตาได้มาศึกษาป่าชายเลนนะครับที่เป็นป่าชายเลนที่สร้างโดยมนุษย์ต้องพูดอย่างนั้นนะครับ
ครับครับ
ผืนป่าที่ใหญ่ผืนป่าหนึ่งในประเทศไทยนะครับเจ็ดร้อยกว่าไร่นะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าพอมาเห็นแล้วเราก็ได้เห็นสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับเหมือนกับป่าชายเลนในธรรมชาติเลยและที่สำคัญมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเรียนรู้ระบบนิเวศนะครับแล้วที่สำคัญนี่ยังมาให้อาหารกับน้องก็อดซิลล่าซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจูนอย่างสูงนะครับ
ครับขอบคุณครับคุณบินครับ
ครับ
ครับ
วันนี้เวลาของรายการ Update Thailand หมดลงแล้วนะครับครั้งหน้าบินจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวของประเทศไทยได้ที่ไหนอย่าลืมติดตามชมใน Update Thailand นะครับแต่วันนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่มาดูก็อดซิลล่ากัน